สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราทีม หกสิบ อรหันต์ศิษย์โหรฟันธงนะคะ วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาพยากรณ์ตามกติกานะคะ หนึ่งคำถาม หนึ่งไลค์นะคะ กับ หนึ่งคำถามฟรี ที่หน้าเพจ หกสิบ อรหันต์ศิษย์โหรฟันธง อาจารย์โอปอศิษย์โหรฟันธงค่ะ
อาจารย์เนตรมงคล ศิษย์โหรฟันธงค่ะ
อาจารย์เอกศิษย์โหรฟันธงครับ
วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาด้วยกัน สาม ดวงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้างั้นขอเชิญอาจารย์เอกก่อนเลยค่ะ
ครับผม ดวงแรกนะครับ ผมขอเริ่มที่คุณสรวีนะครับ ผู้โชคดีที่เราคัดเลือกมาคือคุณสรวีอิสมานะครับสำหรับวันเกิดคือ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ หลังจากผูกดวงวันลัคนาไปแล้วเนี่ย คุณสรวีเกิดตรงกับลัคนาราศีมีนนะครับ ลัคนาราศีมีน ดาวประจำตัวเนี่ย คือดาวพฤหัสบดี อ้อ กลับมาที่คำถามนะคำถามของคุณสรวีคือเมื่อไหร่ที่จะตั้งตัวลืมตาอ้าปากนะครับ ตั้งตัวได้นะครับ ทีนี้มาดูที่ ลัคนาประจำตัวนะครับ คือดาวพฤหัสบดี มีความเป็นมหาจักร มีความเป็นนักสู้นะครับ มีความเป็นคนที่มีความสามารถในเชิงการเรียนรู้นะครับ พัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นมหาจักรเนี่ย แปลว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่เหมาะสำหรับงานเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาวิวัฒนาการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจริญเจริญ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ วิวัฒนาการใหม่ๆนะครับ และตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะทำงานในลักษณะที่เป็นที่ปรึกษา หรือใช้ในเรื่องของความรู้ในเชิงทักษะความสามารถในเชิงการบริหารการจัดการเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานด้วย งานของคุณเองมันต้องเป็นงานลักษณะที่ต้องเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะครับ กับเทรนด์หรือสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอๆและ งานเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับพวกบริษัทต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ หรืออาจจะเป็นบริษัทที่เข้าของของต่างประเทศที่ลงทุนหรือทำธุรกิจในประเทศไทยก็ได้ครับ แล้วจะประสบความสำเร็จและจะดีมากสำหรับคำถามนะครับ เมื่อไหร่จะลืมตาอ้าปากได้ ต้องบอกคุณสรวีอย่างนี้ครับว่าดาวประจำตัวใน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 ขณะนี้จรอยู่ในภพของดาวราภะนั่นแปลว่าโอกาสที่จะมีโอกาสได้ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ได้พัฒนาตัวเองไปสู่ความยั่งยืนหรือไปสู่ในสิ่งใหม่ๆนะครับ มันมีเกิดขึ้น แต่ว่า ถ้าจะให้ยั่งยืนแล้วก็พัฒนาได้ สมบูรณ์ที่ดีกว่านี้เนี่ยต้องรอหลังจากวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับขึ้นไป ในช่วงจังหวะนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงดวงตาชีวิตที่คุณสรวีเองเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของภาคที่ การงานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเชิงนโยบายเชิงเชิงการเงินนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานที่ยั่งยืนหลังจากนั้นและหลังจากอายุ สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือนเป็นต้นไปเนี่ยดาวตีวัยคือวัยเดชนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นวัยที่ มีโอกาสก้าวหน้าสำเร็จในหน้าที่การงานหลังจาก สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือนเป็นต้นไปครับ
โอ้
ฟันธงเลยใช่ไหมคะอาจารย์เอก
ดีจังเลย ดีจังเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
อ่า
ดวงต่อไปครับ
ค่ะดวงต่อไปนะคะอ่าดวงของคุณณัฐนันท์ค่ะด่านชาญจิตนะคะลัคนาเมื่อผูกดวงแล้วก็คือเป็นพิจิกนะคะราศีพิจิกโอจะได้เฮแล้วก็ตั้งแต่หลังสิบกันยายนเป็นต้นไปนะคะแล้วคำถามของคุณณัฐนันท์นะคะก็คือเปลี่ยนงานแล้วดีไหมคะก็คือหมายถึงว่าคุณก็คือเปลี่ยนงานแล้วนะคะแล้วก็กำลังคิดว่าเอ๊ะงานที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะดีไหมอาจารย์ก็ฟันธงได้ว่าจริงๆอ่ะดวงคุณณัฐนันท์นะคะก็คือ เอ่อ เป็นดวงที่ทำงานแบบเอ่อเป็นผู้บริหารนะก็คือชอบเอ่อเป็นบริหารจัดการนะก็คือดาวตัวเองอ่ะก็มีความที่สัมพันธ์ในจุดที่ดาวการงานของคุณสัมพันธ์กับจุดของมรณะด้วยนะคะก็ในเรื่องเกี่ยวกับการงานเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะอยู่เบื้องหลังหรือว่าเป็นนักคิดนักวางแผนนะคะเพราะนั้นคือได้มีโอกาสในในดวงเนี่ยดูในช่วงอายุแล้วอ่ะดาวการงานจะเหนื่อยเหน็ดและเหนื่อยนะคะในช่วงนี้แล้วก็เริ่มต้นบุกเบิกอะค่ะในส่วนที่ว่าเป็นงานใหม่นะคะแล้วก็ได้เป็นตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพราะนั้นอาจารย์ก็ฟันธงว่าในช่วงปีหกสามเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดีของคุณณัฐนันท์ด่านชาญจิตนะคะเพราะฉะนั้นคือยินดีด้วยนะคะแล้วว่าจะ บุกเบิกหรือทำงานใหม่อะไรก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อืมอาจารย์ก็ดูในดวงก็จะตอนที่ดาวราหูย้ายอะค่ะก็คือวันที่สิบกันยายนเนี่ยค่ะก็คือจะได้ กีตะอุดมเกณฑ์นะคะก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ โชคใหญ่ในชั้นศาล
ดีคนสุดท้ายนะคะ ชื่อคุณธนันทรประเสริฐวิทย์นะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอสงวนเวลาเกิดให้เช่นเดิมนะคะ หลังจากการผูกดวงหาลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีพิจิก เทวดาหรือเทพ คือแมงป่อง ดังนั้นเจ้าชะตาคือคุณธนันทรจึงเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูง แต่อย่าให้ใครมาล้ำเส้นคุณนะ คุณเอาคืนเหมือนกัน ตามสัญลักษณ์ของตัวตน กับคำถามหนึ่งคำถามฟรีวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของโชคลาภจากพื้นดวงเดิมของคุณนะคะ คุณมีดาวมฤตยูกุมจุดกำเนิด ดังนั้นจะเป็นในเรื่องของ Sixth Sense ถ้าหากว่าคุณมี Sixth Sense แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์กับเรื่องโชคลาภตามคำถามคุณนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าบังเอิญพอไม่มีปุ๊บ แล้วคุณอาจจะลืมหลงลืมไปพอหวยออกไม่ซื้อ อดไปแล้วค่ะ อันดับที่สองนะคะ คุณจะมีโชคจากเด็ก เด็กในที่นี้ก็คืออาจจะหมายถึงบุตรบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าตามพื้นดวงเดิมของคุณ อันดับที่สามนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสโคจรตกที่เรือนการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกตั้งแต่ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งปีเต็มนะคะ ตกเรือนการเงิน คุณก็อาจจะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ ส่วนอันดับที่สี่ ตรงนี้คือช่วงเวลาที่เงื่อนไขของคุณที่กำลังจะถึงนี้คือ แปด มิถุนายน ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดาวเกตโคจรตกในเรือนปุตตะที่ไปเจอกับดาวพระราหูเดิมในพื้นดวง คุณจะมีโชคใหญ่จากการเสี่ยงโชค สุดท้ายเสี่ยงโชคได้ที่ไหนหรือขอพรจากโชคลาภได้ที่ไหนบ้างนะคะ อาจารย์ขอแนะนำนะคะก็คือให้ไปที่วัดเจ้าอามนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรบูชาสักการะท่านท้าว อธิบดีศรีสุโธนาคราชนะคะ รับรองคุณไม่ผิดหวัง เพราะจากที่อาจารย์ผู้อาจารย์ทีมงาน หกสิบ อรหันต์เรารู้ดีว่ามีคนมาขอพรท่าน มีการมาแก้บนกันบ่อยครั้งมาก บางทีก็มาลำเป็นคณะกันเลย จากที่เราเห็นเห็นอยู่เพราะเขาได้รางวัลใหญ่ ก็จะเป็นไปในทางแนวทางที่คุณต้องการเรื่องของโชคลาภ
ใช่
นะคะ
โชคลาภการเงิน
ค่ะใช่
ใช่ ดังนั้นวันนี้การพยากรณ์ของเรากับ สามคำถาม
ครับ
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์เอกอาจารย์เนตรมงคล
อ่าไม่มีแล้วค่ะก็เดี๋ยวมาติดตามนะคะ
ถ้างั้น พบกับเราในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แผนชีวิตด้วยศาสตร์แห่งโหร จองคิวดูดวงได้ที่ ไลน์ แอทดูดวงหนึ่งสอง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจ หกสิบ อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธง และช่อง ยูทูบ หกสิบ อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธง อย่าลืมนะคะ